สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมจอห์น Rider นะครับ วันนี้จะมาลงหมายแม่น้ำเมยนะครับ วันนี้ ก็น้ำเมยลดเยอะเลยนะครับ ดูนะครับ สภาพหมายของเรานะครับ ก็จะมาตามล่าปลากดเหลียงกันนะครับ ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มากันสองท่านนะครับ
สามท่าน
เดี๋ยวจะพาแนะนำนะครับ นี่นะครับ นี่ก็บอยพาลุยนะครับ กับอีกคนก็ตีหำใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็
ที่งูข่ายมันส่งอย่างไหม
ไปติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่านะครับ
ส่งมาแล้วก็บัตโทรถามโทรบอก
ร้อนมากเลยว่ะ
เหยื่อของเราเป็นไส้ไก่นะฮะไม่ใช่ครับตับไก่พูดผิดนะฮะ
นี่เลยนะครับ ตะกั่วลงน้ำเมยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไซส์ใหญ่หน่อยพอดีน้ำไหลแรงนะครับ ตะขอเบ็ดเราก็ใช้ตะขอเบอร์สิบเอ็ดนะครับ
อืมกัน
นี่ครับ
ถ้ามือแล้ว
ก็ได้ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับสามหลัง ก็ยังเหลือของตาบอยพาลุยนะครับ อีกหนึ่งหลังยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่านะครับ
มองนี่ตายหูเซมอ่ะโดนแย่
ถูกมากมา ถูกมั้ง
นี่เดี๋ยว
ครับตอนนี้
น้องเฉย
ไซส์ใหญ่ครับ คิงไอ้นี่อีกดีปอนแหมแหล่เออ ดูนะ นี่นะครับ อ่ากดคัง
ว้าวเพื่อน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 ๆอยู่นี่นะเพื่อนเพื่อน
นี่นะครับ กดคังแม่น้ำสารวีนะครับตัวแรก ไซส์สวยๆเลยนะครับก็ไซส์เก็บเก็บโลเลยนะครับตัวนี้ อ๋อ จังหวะที่ไม่ทันได้ตั้งกล้องเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ สวยๆครับมันหมานตัวแรกครับมาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรก เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันต่อนะครับ
ไม่อย่างจอน เออผมจะคิดห้าพอได้แล้ว
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ปลากดคังไปหนึ่งตัวนะครับก็ไซส์เก็บโลนะครับ ขอฝากช่องเพียงเท่านี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ
เออตัวจะใหญ่
กดค้างไซส์สวยๆนะครับ โอเคครับชอบใจคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เราก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ